ว้าว วันนี้มีไก่ KFC เหรอเนี่ยโอ้กำลังหิวอยู่พอดีเลย อร่อยแบบนี้ต้องกินให้หมดเลยปกติเนี่ยเราก็กินแบบนี้อยู่แล้ว
อ้าว เฮ้ย พี่กรณ์ ทำไมกินไก่หมดเลยอ่ะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย
ฝนจะตกอะไรขนาดนี้เนี่ย อ้าว เด็กๆเล่นกันอยู่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
นี่ วันนี้นะซื้อไก่ KFC มาให้กินกัน มาเร็ว
ว้
อุ้ย
นี
าว่
เจเคต้องไก่ KFC
ไอ้ KFC
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เล่นเสร็จเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเล่นกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งไว้ให้แล้วกันเนาะ
ได้ครับ
แบ่งเป็น2จานดีกว่า อันนั้นของ นี่ของเด็กๆ เด็กๆ นี่นะแบ่งไว้ให้ใส่จานใหญ่นะ ส่วนของนกรเนี่ยเป็นจานนี้ บอกนกรด้วยนะ ถ้านกรลงมา
โอเคค่ะ
ได้ครั บ
เอา
โอ้ยหิวจังเลย อ้าวดูที่กับน้อง มาเล่นกับน้องแต่เมื่อไหร่แล้ว
มึกสักพักแล้วค่ะ
เออดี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 หาของกินก่อนสิ หิวมากเลยเนี่ย ว้าว วันนี้มีไก่ KFC เหรอเนี่ยโอ้กำลังหิวอยู่พอดีเลย ทำไมแบ่งไว้สองจานเลยเนี่ย อืม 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 อืมอร่อยมากอืม อืมอืม อืม อืมอืมอร่อยแบบนี้ต้องกินให้หมดเลยปกติเนี่ยเราก็กินแบบนี้อยู่แล้ว
A few moments later.
อืมโอ้โห อืม อิ่มพอดีเลยเนี่ยกินไก่ไป5 ชิ้นเป็นไฟราย2ก็เหลือเศษไก่อยู่3 ชิ้น โอเค พอได้มีแรงในเช้านี้
อ้าว เฮ้ย พี่กรณ์ ทำไมกินไก่หมดเลยอ่ะเนี่ย
อะไรเนี่ย เอ้าอะไรเนี่ยก็ซื้อมาให้กินไม่ใช่เหรอก็นี่ไงก็กินหมดแล้ว
ใช่
โวยวายอะไรเนี่ย
ซื้อมาให้กิน แต่ว่าเนี่ยไม่เห็นเหรอว่ามันแบ่งเป็น2จานอยู่เนี่ย จานนี้ให้เด็กๆ จานนี้ของตัวเองไง
เอ้าแล้วใครจะไปรู้ล่ะก็คนมันกำลังหิวโอ้โห
โอ้ แล้ว โอ้โหซื้อมาตั้งกล่องนึงเนี่ย กินไม่เผื่อใครเลยเหรอ ไม่คิดจะเผื่อคนอื่นเลยเหรอ
ก็คิดว่าเด็กๆเขากินกันแล้วแล้วโอ้
ยังไม่กินเลยไม่งั้นมันจะเห้ลือเยอะขนาดนี้ได้ไงล่ะ
โอ อ้าว
โอ้ย
เออไม่เป็นไร
ไปเลยนะพี่กรณ์ไปซื้อไก่มาให้เด็กๆกินใหม่เลยนะ
โอ้
กินไม่เผื่อใครแบบนี้
ซื้อไก่มาใหม่อันนี้เป๋าตังค์เธอใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเอาตังตัวเอง
ได้เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้
แย่จริงเลย กินไม่รู้จักเผื่อคนอื่นเลย ทุกคนจำไว้นะคะ เวลามีคนซื้อของมาให้กินด้วยกันเนี่ย ก็ควรจะแบ่งไว้แล้วเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าอันไหนเป็นของตัวเอง อันไหนควรจะเหลือไว้ให้คนอื่นบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนกากแบบพ่อกรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
เฮ้ย